ก็ถักมาครบรอบแล้วนะคะ คราวนี้ป้าจะเปลี่ยนสี ก็คือถ้าทำเรียบอย่างเดียวเนี่ยมันธรรมดาเกินไป ถ้าทำขายมันจะขายยากหน่อยนะคะ หลักนี้แล้วนะคะ คราวนี้เวลาจะจบแถวก็จบตรงนี้ ป้าก็จะเกี่ยวเอาสีที่จะเปลี่ยนขึ้นมามัดให้ห่วงมันยืดมาข้างหน้านะคะ ให้ปมมันติดอยู่ข้างหลัง พอเราเกี่ยวขึ้นมาแล้วเนี่ยปมมันจะอยู่ข้างหลัง เสร็จแล้วเราก็โซ่3ก็ขึ้นไป แล้วก็ F แล้วก็ F 3F โซ่3ก็แทน 1F นะคะ 1F 2F 3F โซ่1แล้วก็ข้ามหลักหนึ่งลงอีกหลักหนึ่งค่ะ ป้าก็จะให้มันมีลายนิดนึงนะ ก็จะเป็นโซ่3 F 3โซ่1ข้ามหลักหนึ่งลงหลักถัดไป F3 โซ่1ข้ามหลักหนึ่งลงหลักถัดไปอย่างเงี้ยค่ะ ป้าก็จะให้มันมีสีสันสลับลายนิดหน่อยนะคะ ก็จะทำอย่างนี้ไปจนรอบค่ะ ป้าก็ถักมาครบรอบแล้วค่ะ โซ่1แล้วนะคะ ก็จะจบนี่นะคะ ก็จบหลักนี้เหมือนเดิมแหละ แล้วเราก็ขึ้นสีเดิมขึ้นมาค่ะ นี่เกี่ยวขึ้นมาเดี๋ยวมันมาชิดกันเองนะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่3เหมือนเดิมค่ะ โซ่3เสร็จก็ F ไป F แล้วก็ F ข้ามลงมาข้างล่างค่ะ ตรงที่เราเว้นไว้นั่นแหละ F นี้นะคะ แล้วก็ F ด้านบน F F F แล้วก็พอถึงตรงช่องที่เราเว้นโซ่1ไว้เราก็ F ลงมาข้างล่างเนี้ยค่ะ ก็จะเป็น F ทั้งแถวนะคะ ก็จะเป็น F บนหลัก3แล้วก็ F แถวข้างล่าง1ได้ของเก้าอี้อยู่ ต้องคอยสาวออก สาวแล้วก็ถักไปเลย F นี่ F 3บนหลักแล้วก็ F ลงมาข้างล่างนี้ค่ะ นี่ก็จะได้ลายง่ายๆไปอีกลายหนึ่งนะคะ ป้าก็จะให้มันมีลายนิดหน่อยแหละ เพราะว่ามันเรียบเกินไป เนี่ย เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำอย่างนี้ไปจนรอบค่ะ ก็ถักมาจนได้ขนาดความยาวของหมวกแล้วนะคะ ป้าก็พอดีแล้ว 2 4 6 8 10 12 14 15 แถวค่ะทั้งหมด แล้วแถวสุดท้ายป้าก็ X X มาอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ X ขายาวเนี่ย x 3แล้วก็ x ขายาวแทน F เฉยๆค่ะ ก็เก็บงานไปด้วยนะคะ แล้วก็จบแถวก็รอหอ รอหอเสร็จ โซ่1เสร็จแล้วก็ทำสามเหลี่ยมตรงมุมนี้นะคะ ทำสามเหลี่ยมไว้ปิดหู ก็จะขึ้น โซ่1แล้วก็ x ลงไปช่องแรกเลยค่ะ นับ x ไปทั้งหมด 10x ค่ะ พอได้ 10x แล้วก็โซ่1แล้วก็พลิกสำหรับคนที่ต้องการทำตรงนี้กว้างๆนะคะ ก็สามารถถักต่อไปได้นะ ของป้าปกติป้าจะทำประมาณ 10x เนี่ยค่ะ แล้วก็โซ่1พลิก พอพลิกเสร็จช่องมุมนี้ไม่ลงค่ะ ลงช่องถัดไป จาก 10 หลัก 10x มันก็จะเหลือ 9x แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ตอนนี้ได้ 9x แล้ว โซ่1พลิก พลิกมาเสร็จก็เว้นหลักมุมแล้วก็ลงหลักถัดไป พอแถวนี้มันก็จะเหลือแค่ 8x ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนเหลือ 3x ค่ะ มันก็จะเริ่มเป็นสามเหลี่ยมขึ้นเรื่อยๆค่ะเนี่ยโซ่1พลิก ข้ามช่อง1ลงช่องถัดไป ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนได้สามเหลี่ยมค่ะ พอเหลือ 3x แล้วนะคะเนี่ยป้าถักมาเนี่ย1 2 3 พอ 3x แล้วป้าก็จะตัดไหมเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาขึ้นอีกข้างหนึ่ง เวลาขึ้นอีกข้างหนึ่งนะคะ พับครึ่งตรงนี้ก่อน พับครึ่งให้เท่ากันแล้วลูดหมวกมาค่ะ แล้วมาขึ้นต้นไว้ตรงมุมนี้นะคะ ตรงมุมเลย เพื่อให้ด้านหน้าของหมวกเนี่ยมันกว้างกว่าด้านหลังค่ะ เวลาเด็กใส่แล้วมันจะได้ไม่บังหน้านะคะ เสร็จแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา พอเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วลงที่เดิมก่อนนะคะ แล้วก็นับเป็น 1 1x นะคะ แล้วก็นับไปอีกให้ได้ 10x แล้วก็ทำเหมือนข้างนี้เลยค่ะ มาครบ2ข้างแล้วเห็นไหมคะ คราวนี้มาดูตรงที่เราพับไว้เห็นไหมคะเนี่ย นี่หมวกด้านหน้าเนี่ยมันจะกว้างกว่าด้านหลังนะคะ นี่เวลาใส่ ขอบด้านหน้ามันจะกว้างกว่าด้านหลัง มันจะได้ไม่บังหน้าคนใส่นะคะ คราวนี้พอเรา ถักมาจนได้ หูสองข้างเท่ากันแล้วใช่ไหม คราวนี้เราก็ x ไปค่ะ ก็ x ไปทีละหลักรอบงานอีกทีหนึ่งนะคะ รอบจนมาจบตรงนี้เลยค่ะ แล้วพอถึงตรงมุมนี้นะคะ x 1 x 2 x 3แล้วลงที่เดิมครั้งหนึ่งให้มุมมันเลี้ยวนะคะ แล้วก็ x มาเรื่อยๆ มันจะมีช่องของมันอยู่นะคะ เป็นแถวเป็นแถวแต่ละแถวเนี่ยค่ะ x มาเรื่อยๆ ก็จะได้แบบนี้ เราก็ถักไปเรื่อยๆป้าก็จะถักไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ X อย่างเดียวเลยค่ะ ป้าก็ถักมาครบรอบแล้วนะคะก็แทงตรงนี้เลยจบหลักแล้ว ป้าก็ถักเลื่อนห่วงมาแล้วก็โซ่ลงไปค่ะ แล้วก็ไปทำปอมๆไว้ตรงปลายนะคะเดี๋ยวป้าจะ อันนี้โซ่ก็ทำลงไปยาวๆเลยนะคะ ชอบยาวชอบสั้นก็เลือกเอาเลยถ้าตรงนี้โซ่มันเล็กไปก็เพิ่มไหมเข้าไปนะคะเพิ่มไหมเข้าไป 5-6 เส้นมันจะได้ใหญ่ๆแล้วแต่เราชอบนะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดตรงปลายตัดตรงปลายให้เหลือเชือกไว้สำหรับทำปอมๆไว้ตรงปลายค่ะ วิธีทำปอมๆก็ดูในคลิปป้าก็จะมีเยอะแล้วนะคะป้าก็ถักมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำลูกปอมๆมาใส่แล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะลูกปอมๆก็ทำง่ายๆนะลองทำดูนะคะก็แค่พันเชือกเข้าไปกับนิ้วเดี๋ยวป้าจะลองทำให้ดูพันเชือกเข้าไปกับนิ้วเนี่ยค่ะพันไป
เนี่ยดูนะคะ
30-40 รอบแล้วแต่เราเลยนะคะอยากได้ลูก ที่หนาๆก็พันเข้าไปเยอะๆถ้าลูกใหญ่ๆก็เอาหลายๆนิ้วค่ะ 4-5 นิ้วอย่างนี้นะคะก็พันไปพันเสร็จแล้วก็มาวาง อย่างนี้เสร็จแล้วเวลามัดเนี่ยพันได้เนี่ยนะคะพันไป 2-3 รอบ ให้ได้3รอบเนี่ยพันไป3รอบแล้วดึงพอเราดึงมัดปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ขยับ มันจะไม่ไหลกลับเลยนะคะมันจะอยู่เลยล็อกเลยเสร็จแล้วเราก็มัดอีกทีนึง แน่นๆเสร็จแล้วเราก็ตัดตรงนี้ ตัดตรงกลางออกเนี่ยตัดตรงกลางออกมันก็จะเริ่มกลมแล้วนะคะแล้วก็เล็มเล็มเล็มตรงปลายเดี๋ยวมันก็กลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหมวกเด็ก1ขวบถึง
ก็เอง
2-3 ขวบเนี่ยก็น่าจะใส่ได้นะคะก็ประมาณนี้เนี่ยลองไปทำกันดูนะคะก็ง่ายๆเสร็จเรียบร้อยก็ได้1ชิ้นงานนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ